ลงสนามฝนตกนะครับ ตอนนี้กำลังเช็ดสนามรอนะครับ รอเพื่อนๆ อยู่นี่ นักกีฬาเรากองหน้า ศูนย์หน้า <laughs> ศูนย์หน้า โอ้ ฝนตกเมื่อคืน เช็ดสนาม เช็ดสนามแล้วมีคนเล่นนะบ่
นี่ก็บอกเทวดาเหี่ยวใส่แล้ว
มาเช็ดสนามกันนะครับ สนามก็เปียก ตอนนี้ 8 โมงกว่าแล้ว ฝนตกเมื่อคืนนะครับ อากาศดีมากนะครับ ฝนตก นอนสบาย ฝนตกมานะครับ อากาศเย็น ฝุ่นก็หายนะครับ ตกล้างฝุ่นมั่ง ฝุ่นเยอะ ฝนตกมาก็ดีขึ้น ชอบออกกำลังกาย อายุมากก็เล่นบอลกันสนุกสนุกไปตามอายุ แป๊บเดียวแห้งแล้วนะครับ ที่แน่นักกีฬามีสามคน เล่นกันข้างละคน คนครึ่งนะครับ สงสัยยังไม่ได้เตะหรอก แค่ลากไอ้น้ำก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ลากน้ำไปมาก็เหนื่อยแล้ว วันนี้น่าจะตกอีกนะครับฝน น่าจะเป็นช่วงเย็น ช่วงบ่ายๆ ช่วงเย็นนะครับ อากาศครึ้มๆ เลย อ่ะ ดูข้างบน ฟ้ายังเป็นน้ำอยู่นะ วันนี้อากาศดีเล่นทั้งวันเลย <laughs> นักกีฬา บ่มีหยังดอก เขาออกกำลังกายสแนป แต่สนามไม่ได้เตะไม่เป็นไร ต่างออกกำลังกายไป ฮะ ออกกำลังกายไป โอเคครับ